ท่านสาธุชนมุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> สำหรับวันที่บันทึกนี้ก็ยังเป็นวันที่17กรกฎาคม2527ตามเดิมคราวที่แล้วได้พูดถึงปุกพริวาสานุตยานความจริงปุเพริวาสานุตยานนี้ต้องทำให้คล่องทำให้ชินหากว่าท่านผู้ฟังและท่านผูอ่าน อยากจะทราบว่าท่ายังไงก็เขาโปรโดได้ทราบว่าที่พูดในพูดกับคนที่ก็ฝึกได้มาแล้วและวิธีการต่างๆครูบาอาจารย์เขาก็สอนมาแล้วก่อนที่จะพูดอะไรทั้งหมดก็ขอเตือนเรื่องการทรงกำลังเขาสมาธิทรงทรงเวลาเวลาสมาธิทรงให้ดีและมีสภาพแจ่มใสอย่าลืมว่าหนึ่ง จงอย่ามีความห่วงใหญ่อะไรทั้งหมดขณะที่ทําสมาธิกาลังใจของเราต้องดีตลอดวันนั่นคือไม่ยกตนข่มท่านไม่สนใจไม่แสไปหาเรื่องในติทยาจริยาของคนอื่น <c oughs> ใครเขาจะดีใครจะเลวช่างเขาเราเห็นเขาเลวมากก็คือเราเลวมากเอง ถ้าเราเป็นคนดีในโลกนี้ไม่มีใครเลวเพราะทุกขันทุกคนอยู่ใต้อำนาจกฎของกรรมแล้วก็ไม่ถือตัวเกินไปอารมณ์อย่างนี้เป็นสเก็ตความดีในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงตัดไว้ในธุมบริกาสูตรและก็การเข้าถึงก็เปลือกความดีขึ้นหนึ่งไม่ทำลายสินที่ตนเอง ไม่ยุโยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศินไม่ยินดีให้บุคคลอื่นทำลายศินแล้วสามารถระงับจีวรได้ทันทีทันใดที่ต้องการจิตทรงพรมีหารสีขอแมอีินิดใจยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าของพระธรรมพระอริยสงฆ์มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายถ้าตายเมื่อไร่ขอไปนิพพานเมื่อน,นั้น แต่บรรดาแต่พุทธบริษัทแล่บรรดาเพื่อนพิสฑุชม์นเนินทุกท่น <c oughs> ญญานทรงอารมได้อย่างนี้ขึ้นชื่อว่าการเกิดในบายภูมิต่อไปไม่มีแน่จะเป็นเกินการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตไรสร่ยงกายเป็นสัติชันนี้ไม่มีต่อไปอีกมีอย่างเดียวคือมุ่งหน้าปณิพาน์แล้วก็ถ้าหากว่าจะต้องเกิดใหม่ก็มีการจํากัดเวลา ถ้าความเข้มข้นของจิตมีอยู่เกิดเป็นมนุษย์อีชาติเดียวไปเป็นอรันไปปะนิพาน <c oughs> ถ้ามีความดีกําลังจิตอ่อนลงมาเป็นอย่างกลางเกิดอีกสามชาติจากคนแล้วก็ไปนิพานกํกลังจิตย่อหย่อนไปมากหน่อยก็เกิดอีกจิตชาติปนิพันธ์แต่ว่าถ้าทรงกําลังใจด้อย่างที่ว่ามาแล้ว ทุกคนเวรสาวกองค์สมเด็จพระบัณิตแก่เพิ่นทราบว่าถ้าตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดาด้วยผมพระสีอานมาตรัสฟังเทศจบเดียวอย่างน้อยเป็นประโสดาบันและศิีทาคามีฟังเทศอีกครั้งสองครั้งอย่างน้อยก็ไม่ช้านักได้แอรหันเร,รื <c> ่ <oughs> องความว่าถ้าพระพู้ธดเจ้าก็พระสีอานเป็นปนิพันธแน่ แต่ว่าทางที่ดีขอทุกคนตัดสินใจไปนิพพานชาตินี้ดีกว่าจะได้มีการรวบรัฐขยันหมั่นเพียรปฏิบัติด้านความดีแล้วก็ในที่สุดเราจะไปได้ไม่ได้ไม่สำคัญตั้งใจจะไปถ้าตั้งใจไว้จริงๆมันก็ต้องไปกันแนะ่ไปชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้าก็ไปได้แนะ่เ <c oughs> หมือนกับคนอยากรวยมีความขยันหมันเพียร โดยกอบไม่ดได้ใช้สติปัญญาพอควถ้ามีรมสี่อย่างทรงตัวคืนหนึ่งชันทะความพอใจในผลของการปฏิบัติสองวริยะมีความเพียรต่อสู้อุปสรรคที่เข้ามาขัดขวางเราต้องถืออุปสรรคเป็นของธรรมด,ดาในการปฏิบัติงานทั้งหมด <c oughs> แล้วก็จิตตะอใาจาจดจอ่อสอดใส่ คือไม่ทิ้งอารมณ์แนวไา้ของความดีในข้อวัดปฏิบัติมีมังสาเจตัญญาคข้โทน <c oughs> ถ้าอารมณ์สี่อย่างนี้ส่งตัวทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จหมดทุกอย่างไม่เหลือ <c oughs> จะเป็นชานนิยานต่างๆทั้งหมดก็ดีหมด เร่องน่งขออภัยอยู่ๆมันก็จะไอขึ้นมาเฉยเฉยมีความไม่แน่นอนข้าร่างกายเป็นอย่างนี้จ <c oughs> อย่าคิดว่าร่างกายของเรามันดีเห็นความเลวเข้งร่างกายของผมไหม <c oughs> ในเสียงสอนมันก็จะใช้ไม่ได้ความแก่เท่าเข้ามาครอบงำตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงเรื่อง อาตีตังสยานอาตีตังสยานคือยาในอดีตยานอาดีตดก็เหมือนกันทำยังไงมันก็ไม่ยากรู้แล้วทางที่ดีนะครับให้ถามตรงองค์สมเด็จพระบัณฑิตแกว้วหรือว่าท่านผู้ใดท่านบนใดมีเทวดาองค์ใดมีพระอธิเจ้าองค์ใด ที่ท่านยศสงครามบ,บอกให้ให้ถามจเจพาพราะองค์นั้นอย่าเปะปะเออะเววายถามใครก็ได้ถามใครก็ได้อันนี้ไม่ได้แน่นอนต้องถามจเจพาพราะบุคคลและเวลาจะเข้าถามทำใจสะอาดวางเฉยเป็นท่ากลางไม่คล้องไวอารมณ์ใครทั้งหมดใครดีใครชั่ววางทิ้งซสก,ก่อนทำใจเป็นกลางแล้วก็ถามท่าน อย่างนี้จะดีจะสะดวกมากเพราะว่าคนที่รู้อะไรทั้งหมดคือองค์สมเด็จพระผูทธมีพระภาคพวกเรายัางเป็นโลกอุปาทานอยู่ดีไมด่ดีความลหลงไหลฝ่ายฝัยนอุปาทานมันจะกินเรากร <c oughs> งความว่าเราใช้กำลังใจยอมรับนับถือพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริอรยสงฆ์ให้ขึ้นใจ ด้วยการส่งรูปจับรูปพระพุทธรูปเป็นนิมิตอย่าทิ้งทําเป็นประจำทุกวันต่อไปเราไม่มีพุทธรูปเดินทางไปไหนจับภาพส่วนใดหนึ่งแล้จําภาพนั้นไว้เท่านี้บรรดาแทนพุทธบริษัททุกอย่างจะเพียบพร้อมบริบูรณ์ด้วยการทั้งปวงที่เราาพูดกันถึงอาตีตังสยานอาตีตังสยานคือ,อยานในอดีต สำหรับยานอดีตจะหมายความว่าสิ่งที่ล่วงมาแล้วสิ่งที่ล่วงมาแล้วเราต้องการพบเราต้องเอาอนาคตาสยานเข้าช่วยโดยถ้าเราตั้งใจเยรู้ทำใจสบายเขา่าใจสบายตอนที่พูดมาแล้วคือรักษาสะเก็ดรักษากระพี้รักษาเปลือกให้ได้ไว้ใจเยรเป็นสขแช่ลมได้ทุกวัน ตลอดตรงวินาทีที่เราต้องการอยากจะรู้ตอนนี้เราก็ต้องการรู้วนดีสมมุติว่าเราไปเจอวิหารร้างเมืองร้างสถานที่ว่างเปล่าแล้วก็อยากจะทราบว่าสถานที่นี้มีอะไรบ้างมีใครที่มีความสำคัญเกิดในที่นี้บ้างสมัยรั้นรูปร่างหน้าตาก็บ้านเมืองเป็นยังไงความสุขและความทุกข์ก็บ้านเมืองเป็นยังไง ถ้ายังไม่คล่องอันดับแรกให้ึกถึงภาพพระพุทธรูปคือภาพพระพุทธรูปหรือภาพพระพุทธเจ้าเนี่ยจะนั่งจะนอนจะยืน,จะ,นจะเดินให้ทําเรื่อยๆไปเขาว่าทานอภัยครับผมจะเล่าถึงวิธีการที่ผมทํามาในการก่อนในการก่อนผมใช้วิธีการอย่างนี้ผมจะเดินไปไหนพระจะนั่งที่ไหนพระนอนที่ไหนก็ตาม ถ้าว่างจากอารมณ์น,นิดผมจะจับภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปอย่างใดอย่างหนึ่ง <c oughs> ให้เห็นอยู่ในอกตลอดเวลาผมเดินไปบินาบาตเดินไมธุระไม่รู้ละผมใช้เขาตลอดวันแล้วก็เป็นเรื่องตลอดวันจริงๆ <c oughs> ก่อนจะดูหนังสือผมต้องเห็นว่าภาพพุทธเจ้าก่อนทำให้จิตสบาย จะเดินไปไหนจะพูดใครจะเข้าโรงเรียนจะสอนนักเรียนผมทําผมเห็นภาพพระพุทธเจ้าตลอดบางครั้งเห็นทั้งในอกและเห็นทั้งองค์พระเดชธรรมทุเจ้าคล,ลุมตัวผมตั้งแต่ศีรษะลงมาคือนั่งครอบเลยภาพอย่างนี้ถ้าคนอันธพายัที่บอกจะเอามาจะไหนเป็นภาพบูป,ปารถานก็ช่างเถอะ <c oughs> เราทําจิตสะอาดนึกว่าเป็นอย่างนั้นเห็นภาพอย่างนั้นจริง,รงๆก็แล้วกันแล้วผลใหญ่จะเกิดกับบรรดาท่านุทธบริษัตวนั่นคือต้องการรู้อะไรรู้ได้ทันทีสมมติว่าทรายอยากจะรู้จักสถานที่นี้ว่าสถานที่นี้รูปร่างหน้าตาเป็นไงบ้านเมืองสวยสดงดงามขนาดไหนมีใครเป็นคนสําคัญสมัยนั้นมีความสุขมีความทุกข์เป็นรายการใด ไม่มการใดเราก็ต้องการทราบภาพนั้นก็จะปรากฏกับเราเมื่อภาพนั้นปรากฏกับเราเราก็เชื่อมั่นทันทีว่าภาพปรากฏครั้งแรกให้เชื่อทันทีว่านั่นของจริงแต่นี้เมื่อภาพปรากฏอย่างนั้นแล้วอย่าเพิ่งไว้ใจตัวเองว่าภาพที่เห็นนั้นจัดจริงหรือไม่จริงจะเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า ในเวลาเดียวกันเราก็ใช้อารมณ์แบบนี้ถามโตัวของอะไรบ้างที่มีความสำคัญสักอย่างหนึ่งแ <c oughs> ม่จะไปโถแตกแตๆชามแตกแตเจะซุกเือไหนฝังอยู่ไหนซึ่งไม่ลึกนักพอจะคุยเกียดได้ในสถานที่นี้มีไหมถ้าภาพนั้นจะปรากฏขึ้นกับใจของเราแล้วก็บอกสถานที่วัาที่ตรงนี้มีอย่างนั้นเดินไปจุดนั้นทันที ขุดคุยดูของที่เราเห็นภาพมันมีจริงไหมถ้ามีจริงนั่นสแสดงว่าภาพอตีตังสญานของเราถูกต้องหมดเวลานี้เราใช้ประจุบป็นอสาณยานปัจจุบันว่าในปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างมีความสําคัญนีนไหนอันนี้ต้องทําให้คล่องต้องทำาเรื่อยจะริว่าเรายังไม่ใช่พระอราหันต์อาจจะผิดบ้างอยกถูกบ้างไม่ต้องกลัว แบบเราเรียนหนังสือกว่าจะเขียนหนังสือเป็นตัวขึ้นมาได้มันก็ผิดผิดถูกถูกเขียนเป็นตัวบ้างไม่เป็นตัวบ้างเขียนถูกบ้างเขียนผิดบ้างเมื่อทําบ่อยๆคล่องเรานึกจะเขียนอะไรก็เ,เป็นไปนตามใจเราเลคอย่างคนนี้เขายิงปืนแม่นก็เหมือนกันความจริงเขาไม่ได้แม่นจากท้องมารดา <c oughs> ออกมาก็ยิงปืนแม่นได้ทันทีไม่ใช่อย่างนั้น เขาต้องซักต้องซ้อมต้องใช้กระสุนกันมากมากนับเป็นร้อยเป็นพันนัดความเคร่งตัวยิงแม่นมันจับวางยีปรากฏขึ้นชั้นใดการฝึกชาญสมาบัติก็เหมือนกันก็เหมือนกันอธิพูดแล้วก็ผลสุดก็ต้องทําอย่างนี้นะครับทำเหมือนคนบ้าทำมาเรื่อยๆไปเลาบ้าเข้าไปหาความดี เราบา้าดีแต่ทำลายบ้าชั่วทำลายกี่บ้าชั่วคือกิเลททำเรื่อยไปอย่างจิตจะเพลิดเพลิน,นอย่างประวัติศาสตร์ต่างๆที่เขาเขียนไว้ถ้เราหยิบประวัติศาสตร์ขึ้นมาอ่านอ่านไปตามเขาเขียนก่อนหลังจากนั้นก็วางหนังสือจิตย้อนกลัามาทบทวนสภาพเดิมว่าตามประวัติศาสตร์ที่เขียนไว้นั้นความจริงภาพจริงๆเป็นยังไง ดูความสุขความทุกข์ของคนเหมือนก็ดูหนังภาพถอยหลังไปที่ยังมีความสุขแค่ไหนก็ยังมีความทุกข์แค่ไหนทําให้ชินทําให้คล่องสําหรับความเป็นทิพย์ของจิตนี่บรรดาแทนพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิโสภาทรงตรัส,ว,ส,ว,สว,ว่าต้องทําบ่อยๆความจริงทาให้คล่องทุกๆวันนะั้นดีมันจะมีการคล่องตัวนนาเข้าวความเป็นทิพย์ปรากฏกับจิตเป็นประจำ ความเป็นทิพย์จะปรากฏเป็นกับจิตเป็นประจำและก็แม่นยำก็คือต้องทรงกำลังความดีของจิตตามที่กล่าวมาแล้ววัดหนึ่งรักษาสะกิดรักษาเปลือกรักษากระพีรักษาแก่นความดีในพุทธศาสนาไว้อาการต่างๆที่ต้องสัมผัสกับเราบางทีไม่ต้องใช้กำลังสมาธิใดๆ พอมีอารมณ์สบายปุ๊บอารมณ์สิ่งนั้นจะปรากฏทันทีาภาพนั้นปรากฏให้เชื่อทันทีตัวที่เราไม่นึกไปก่อนว่าเป็นของจริงและก็สังเกตว่าจะเป็นความจริงและไม่เกินความจริงบางครั้งถ้ากํลาลังใจยังต่ํายังเป็นท่ายขอนิวร์อ,อยู่บ้างบางครั้งก็จะถูกอารมณ์หลอนหมนกันฉะนั้นจะต้องพยายามระงับนิวร์ไว้ทุกขณะจิตท,ที่เราต้องการ นั่นก็หมายความว่าถ้าเป็นพระนี่มีความจําเป็นอย่าให้นิวรลกนเกินไปเมื่อทําได้อย่างนี้ญาณนาดีญาณรู้นาดีนั่นที่เสียงที่งทลงมาแล้วมันจะไม่พลาดมีความสนุกสนานมากใครเขาพูดอะไรก็ช่างเขาเถอะแล้วก็รับฟังพร้อมกับที่เรากําลังนั่งฟังเขาพูดเราก็ใช้จิตทบทวนไปทันที อย่างอดีตใกล้ปัจจุบันเขาบอกว่าวันนี้เมื่อกี้นี้คนวันว่าอย่างนั้นคนนั้นทาไม่นีเราก็อย่าไปคัดค้านเขาตั้งใจอย่างเดียวว่าถ้าหากว่าสิ่สิ่งเขาพูดมันจริงแล้ไม่จริงเราต้องการทราบพอ,อต้องการทราบท่นนั้นทั้งท่านีปากเราคุยจิตมันก็รู้ได้ภาพเหล่านั้นมันจะเกิดกับจิตทันทีและยัทราบว่า เสบอาจาที่ก็พูดเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังมันมีความจริงและไม่มีความจริงเพียงใดอันนี้เป็นประโยชน์ใหญ่มากบรรดาต่าพุทธศาสนิกชนและบรรดาเพื่อนบิณฑษ์สมันเนรเอาการแนดีตรู้ได้ทั้งคนของคนของสัตว์และของวัตถกุก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งให้เราไม่ติดในโลกทั้งนี้เพราะอะไร ใครที่ไหนที่มีความสุขความทุกข์มีอยนวาสนาบารมีต่างคนต่างก็ตายหมดคนทั้งหลายเหล่านั้นกันจนวนยก็ไม่น้อยสมัยนั้นเขาก็ตายกันหมดทรัพย์สินต่างาที่หาด้วยความเหนื่อยยากจะรบราข้าวฟันกันแย่งทรัพย์สินกันแย่งคนรักกันแย่งสถานที่กันแย่งความเป็นใหญ่กันในที่สุดต่างคนต่าง,ตา,งตายหมดแค่เราละ่ะ จะนั่งเมาสถานที่นั่งเมาบุคคลนั่งเมาทรัพย์สินนั่งเมานาวาสนาแล้วมันจะดีตรงไหนในที่สุดเราก็ตายเป็นปัจจัยเกิดความเบื่อหน่ายในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาด้วยครับถ้าอยากจะทราบประวัติความเป็นมาของคนเห็นหน้าปั๊บยินชี้ปั๊บต้องการรู้อดีตรู้ต้องการรู้ทันที พราอดีตของบุคคลพวกนี้อดีตคำว่าอดีตคือเวลาที่ผ่านมาแล้วแม้แต่หนึ่งวินาทีก็ถือว่าเป็นอนดีตถอยหลังไปจะยาวจะสั้นหรือไม่สําคัญว่าคนนี้เขามีจริยาเป็นยังไงมินิไซเป็นยังไงมีอารมณใจเป็นยังไงถ้าต้องการ,รู้วารมใจก็รู้ได้ความเป็นที่ของจิตเราเรียกว่าเจโตเริยยานความจริงไม่มีอะไรนะครับ ความเป็นทิพย์องจิตยอย่างเดียวเรารู้หมดใช้อย่างไหนเรียกอย่างนั้นรู้จิตคนอื่นเรียกว่าเจตวิญญาณต้องการถอยหลังชาติของเราเองเป็นปุเพนิวาสานุติยานรู้เรื่องดาวนาดีของคนอื่นของสัตว์เ่นและของสถานที่ที่อาตีตาัางสยญาณความจริงก็ทิพยขุยานตัวเดียวส่วนที่มีความสำคัญจริงๆต้องฝ,กฝึกฝกนในทิพยุยานให้มาก สำหรับคำภาวนาผมก็เล่าประวัติของผมไอ้ผมนั้นไม่ดีไม่ดีนะครับก็มีความรู้เป็ดๆนี่แหละเอามาคุยกับพวกท่านแต่ความจริงเป็ดนี่ก็ดีเหมือนกันนะมันว่ายน้ำก็เป็นมันวิ่งก็ได้มันบินก็ได้มันเดินก็ได้มันร้องก็ได้ถึงแม้ว่าจะทำไม่ดีเท่าไก่ ทำไม่ดีเท่าเวลาแต่มันก็ยังทําได้บางอย่างพวกเราเนี่ที่เราฝึกมโนยุทธิกนันก็เป็นความรู้เป็ดๆในพระพุทธศาสนาที่เขาหาเขาคิดว่าวิเศษ,ว,เศษวิโสด้ความจริงมันไม่ใช่อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นในพระพุทธศาสนาจริงๆผมเองก็รู้สึกขอบคุณบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ที่ท่านทรงครับผมสนับสน,นุนทุกอย่างจะได้มีความเข้าใจในพริษัทหนาตามสมควรอย่าลืมว่าอาตีตามสัานกดีปุเพนิวายสานติยานก็ดีาายยดทิพยกุยานก็ดียานใดๆก็ตามชนต่างชาติเขาก็เก่งอย่างกับเลขานุก,กันเอกขระพานโทษสิงคโปร์ <c oughs> ท่านพลเอกทนทอสุวรรณทั์เป็นคนฝึกให้ คนนี้เก่งมากใครเดินผ่านหน้าแกไปไหนแกดูหมดว่าคนนี้ไี่สภาวะความจริงเขาจิตใจเป็นยังไงแล้วการมานี่มีอะไรบ้างเบื่องหลังที่ตาไม่เห็นแกเช็คหมดแล้วแกก็ฝึกปัญญาฝึกฝึกรูปของแกทําได้ถ้าบิดามันดานดของแกที่สิงคโปร์แกก็ทำได้มีคนเคยถาม ว่าก่อนจะเกิดเป็นเป็นชาวสิงคโปร์รเขาเก,เกิดที่ไหนเ <c oughs> กก้มหน้านิดตอบได้ทันทีเงินหน้าขึ้นมาเกยบอกว่าก่อนที่จะไปเกิดที่นั่นเดิมทีเกิดเป็นลูกชาวนานของเมืองไทยเป็นคนไทยอย่างกับฝรั่งที่เดนเวอร์สหรัฐอเมริกาความจริงทั้งชิคเโกเกด Denver, นเวอร์แคลิฟอร,ร์เนียเขาเก่งทั้งหมด <c oughs> แต่มีคนหนึ่งที่ผมชอบล้อแกเป็นผู้หญิงตัวใหญ่คนนี้ถามอะไรป,ปั๊บก้มหน้าพวกเงยหน้าปั๊บถามตอบทันทีเรื่องการะระลึกชาติถอยหลังถ้าจะถามว่าแกรู้ไหม,ไมกระทงชีกขเขตัวเองถ้าจะถามว่าแกโม้เลยไม่ใช่ผมถามสิ่งที่ผมรู้และแกก็ตอบตรงกับที่ผมรู้ ไอ้น,นี่มันเป็นเรื่องจริงเราควรจะภูมิใจพระวันดาเพื่อนบิณฑษ์พระมณีนนและญาติโยมทั้งหลาย <c oughs> เราเป็นพระไทยที่ประกาศตนว่าเป็นสาวกของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพวกเราก็พากันเยอะจริงในใจว่าประเทศไทยรักษาพุทธศาสนาได้ดีกว่าทุกประเทศ ความจริงพุทธศาสนามีครบตามประเทศก็อาจจะมีเหมือนเราอาจ,จมีดีกว่าเราก็ได้เราไม่รู้ที่เราพูดว่าเรารักษาไว้ได้ดีกว่าทุกประเทศอาจจะมีประครับสภาพเป็นคางคกในกลาคลครอบก็ได้ที่เราไม่มองหน้าคนอื่นเขาไม่ดูหน้าเขาว่าหน้าเขาก็น้าเราใครมันแจ่มใสกว่ากันเวลานี้ชาวอเมริกันขาวชาวอเมริกันดำ แล้วก็ชาวเยอรมันเจ๊กที่สิงคโปร์เขาทำกันได้แล้วก็คล่องตัวแต่พวกเราที่เป็นพระพิสุสัมฤทธิเป็นพระเนี่เป็นเนเน,เนมีความสำคัญมากยงอย่าคิดว่าของเรานี้ยากถ้าคิดว่ายากก็แย่เ <c oughs> ท่านี้พะอะไรเพราะว่าญาติโยมพุทธบริษัททั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งเด็กผู้ใหญ่มีการคล่องตัวมาก นักเรียนนักศึาษาเขาได้กันมากและคล่องตัวดีด้วยสภาพความเป็นที่โคจิตเขาีสภาพแจ่มใสและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาพระเนนระวังกายระวังใจระวังวาจาไว้ให้มากอย่าทําตนให้ลืมความเป็นพระและอย่าทําตนให้ลืมความเป็นเนนเพราะอะไรเพราะว่าญาติโยมพุทธบริษัทมากท่าน ที่ทำได้ท่านชอบเช็คพระตั้งแต่โลกานนรกถึงนิพพานแ้แ,แปรกฏว่าไป,ไปพบพระช้างสีดอเขาเมืองไทยในโลกานนรกบ้างในเวจีมานรกบ้างคุ้มอื่นมีน้อยแล้วก็พระช้างเผือกที่อยู่สวรรค์บ้าง พอม,มาโลกบ้างเลยพรมบ้างถ้าถามว่าเป็นพระสมัยไหนเขาไม่ดูสมัยไกล,ลสิเขาเล่นในสมัยใกล้ใกลสมัยรัตนโกสินทร์นี่ก็ชอบชมกันในพระอย่างยิงย่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาพบก,กันมากมายบางท่านก็เกิดความสลดใจเพราะว่าความจริง ท่านมีจริยาดีมากเรียบร้อยดีทุกอย่างสงบสเสงียมเรียบร้อยเรียกว่าหน้าเรื่มใสหน้าไหวหน้าบูชาแต่ว่าพอตายไปแล้วลงอเวจีแล้วบ้างลงการโลกันบ้างเขาก็ใช้การทบทวนถามเรียกขมาถามได้แกขกุมนรกท่านผู้นั้นก็เล่าตามความเป็นจริงทุกอย่าง เอาเงินเข้าบ้านบางเอาของเข้าบ้านมาของที่จะบ้านเขาถวายมาบางท่านก็นทําตัวหมดสภาพความเป็นพระเลย <c oughs> เป็นคราวาสที่ห่มผ้าเหลืองมีลูกมีเมียได้ก็ลงกว่าว่าท่านไม่ไหวเรื่องนี้บรรดาพระบิสูทั้งหลายต้องระมัดระวังก็มีญาติโยมมาจาก จากที่ไหนจังหวัดสุพรรณบุรีแถวสะยใยโสมครูถามถึงความต้องการของพระพระที่ท่านคนโยบูชาอันนี้เขาดูถอยหลังไปได้ยังไม่ตายเนี่ยยังไม่ตายเขาใช้ปัจจุบันนังสิยานกับอธิษฐานว่าปัจจุบันนี้ท่านประพฤติดีท่าอประพฤติชั่วคนจะบูชาและไม่ควรบูชา ตีดวงวิญาณถอยหลังไปนิดหนึ่งท่านทําอะไรไว้ที่การคนบูชาและไม่คนบูชาความจริงความรู้นี้ก็ดีเป็นเหตุบรรดาญาโยมทั้งหลายรู้จักว่าพระองค์ไหนคนบูชาพระองค์ไหนไม่คนบูชาจะได้พยายามผ่อนปลนค่อยๆกันดันพวกทําลายพุทธศาสนาให้สลายตัวไป ที่ท่านปลอมเข้ามาบวชในพุทธศาสนาไม่หวังดีในการปฏิบัติหวังอย่างเดียวคือทรัพย์สินในการเลี้ยงชีพอันนี้เป็นการทำลายความดีของบรรดาแานพุทธบริษัทและพระพุทธศาสนาแล้วก็อย่าลืมว่าชาวต่างชาติเขามีความฉลาดมากเขามีการคล่องตัวมากบรรดาพวกท่านหลายที่นั่งอยู่นี่ท่านเป็นพระ เราไม่ได้แข่งกับเขาแต่ว่าในฐานะเราเป็นเจ้าของบ้านที่เราคุยกับเขาว่าเรามีพระพุทธศาสนาเราต้องยามทำให้มีสภาพแจ่มใสความจริงเขาจะดีขนาดไหนเป็นเรื่องของเขาเราทำให้ดีที่สุดอารมณ์ติดในชีวิตคิดว่ามันไม่ตายเลิกคิด ยอมรับนับถือสำเร็จพระสัมมาวิจจาพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้ทรงตัวพยายามทรงศินให้บริสุทธิ์จงอย่าคิดว่าอาบัติแสดงได้ถ้าแสดงทลัยมันตกนรกทุกทีนะขึ้นชื่ว่าความชั่วมันชั่วแล้วมันดีไม่ได้ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราบวชเพื่อนิพพานตามระบาลีวันิพานาสะสัจิกริยายะเอตังกาสวาวังเอตวา มนแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทําให้แจ้งถึงพระนิพพานอย่างนี้จิตจ,จะสดใสทุกวันสงฆ์ก็เป็นสาวกองค์สมเด็จประสัมมาทัตธเจ้าสําหรับระยะนี้ทัญนาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่เพื่อนวิสุทธิ์และบรรดาสมเณรญาตโยมทุกคนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี